เอามาต่อกันที่กิจกรรมของกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะหนุนอาชีพเกษตรผสมผสานค่ะพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากด้วยการมอบเป็ดไก่พันธุ์ดีพร้อมทั้งอุปกรณ์การเลี้ยงให้แก่พี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดสตูลนะคะได้นำไปต่อยอดขยายผลยกระดับคุณภาพชีวิตค่ะ เราพาคุณผู้ชมไปกันที่บริเวณลานอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกสุรการฉิมกูลผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาค่ะได้ดำเนินการมอบเป็ดไก่พันธุ์ดีพร้อมทั้งอาหารสัตว์รวมไปถึงอุปกรณ์การเลี้ยงและก็เวชภัณฑ์สำหรับสัตว์ปีกให้แก่พี่น้องเกษตรกรนะคะที่เดินทางมาเข้าร่วมโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 รวมจำนวน 14 คนนะคะรวมทั้งยังได้มอบเป็ดไก่พันธุ์ดีพร้อมทั้งอาหารสัตว์อุปกรณ์การเลี้ยงค่ะแล้วก็เวชภัณฑ์สำหรับสัตว์ปีกให้แก่ผู้แทนจากโรงเรียนควนโต๊ะเหลงนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบในโครงการ 1 นพค 1 โรงเรียนประจำปีงบประมาณ 2568 โดยสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยมุ่งหวังให้ประชาชนและก็พี่น้องเกษตรกรได้นำไปต่อยอดขยายผลนะคะในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ในครัวเรือนได้อย่างยั่งยืนรวมทั้งยังได้นำผลผลิตเหล่านั้นเข้าโครงการอาหารกลางวันของทางโรงเรียนด้วยนะคะให้น้องๆมีอาหารได้รับประทานซึ่งเป็นอาหารที่ปลอดภัยด้วยก็ถือเป็นการสร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัยถูกหลักสุขอนามัยอีกทั้งสามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรให้แก่เด็กๆเยาวชนและประชาชนทั่วไปที่สนใจด้วยค่ะ
ก็ในนามของโรงเรียนบ้านควนโต๊ะเหลงนะคะ ขอขอบคุณนพคเคลื่อนที่ 45 นะคะ ที่ได้มอบโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงให้กับทางโรงเรียนค่ะ แล้วก็จะนำสิ่งที่ได้รับในวันนี้ไปใช้ประโยชน์นะคะ ให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนโรงเรียนและก็ชุมชนค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณเจ้าของโครงการหน่วยฮานะคะ ที่มีโครงการสนับสนุนให้เกษตรกรได้มีรายได้ได้มีงานเสริมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทหารทุกท่านนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันในการไปก่อและก็สร้างโรงเรือนจนบรรลุผลสำเร็จ